สวัสดีครับผมทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BASKERSER นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม GTA V นะครับอยู่กับป๋าดอมเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับวันนี้ผมอยู่กับรถลากรถอะไรวะเขาลืมอ่ะรถสไลด์ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะหารถ <laughs> ลักรถนะครับผมมาขึ้นรถสไลด์ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวทุกคนผมเห็นรถอะไรไม่รู้อะเท่จัดๆอะคันเขียวๆอะทุกคน เฮ้ยเท่จริงเฮ้ย มาลงมา <laughs> นี่ไอ้หนุ่ม ลงมาเป็นไงรักตอนหน้าตำรวจนะทุกคนเอ้ยเฮ้ยโดนตำรวจชิบหายแล้วตำรวจจับ โอ้โหรถแม่งโคตรเงียบเลยรถอะไรวะเนี่ย นี่คือผมมาลักรถนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเป็นแบบมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวนี้ลักรถกันเนี่ย <laughs> โอ้โหรถแม่งแรงจัดๆทุกคน โอ้รถอะไรวะเนี่ยโคตรเท่อะ ตอนนี้เราหนีผมขอหนีตำรวจก่อนละกันนะครับ คือตะกี้แบบตำรวจแบบไปด้วยพอดีนะครับโอ้โห เจอตำรวจพอดีเฉย โอเคตอนนี้เรารอ ตำรวจก่อนนะครับตอนนี้คือเราได้รถอะไรมาก็ไม่รู้นะครับแบบว่าโคตรเท่เนี่ยผม <laughs> แต่คันแม่งสั้นจริง เห็นมันเห็นเฉยครับผมอะไรครับเนี่ย ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว อันนี้คุณผู้ชมผมขอหนีก่อนเลยครับผม ครับตอนนี้เราต้องหนีตำรวจก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยเอารถสไลด์มาลากนะครับผม <laughs> ไป ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปด้วยนะครับ นี่ทุกคนโอเคเรียบร้อยนะครับ ว้าว โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเรียกรถสไลด์มาก่อนละกันนะครับตอนนี้เราได้รถมาคันหนึ่งละ โอเคตอนนี้ผมเรียกรถสไลด์มาแล้วนะผมเดี๋ยวรอรถมานะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการเอารถคันนี้ขึ้นนะครับก็คือแบบว่าธุรกิจโคตรดีนะครับก็คือเมืองนี้แบบว่ารถแต่งโคตรเยอะนะครับผมบอกไว้คำเดียว ไปครับเดี๋ยวเราเอารถขึ้นกันดีกว่านะครับตอนนี้โอ้โหรถโคตรเท่นะครับผมรถอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่สี่ล้อแม่งโคตรจี๊ดจ๊าดเลยไปทุกคนเดี๋ยวเรารถขึ้นดีกว่า โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เรารถขึ้นแล้วนะครับเรียบร้อยเย็นเคเป็นไงเฮ้ยอย่างเฟี้ยวเดี๋ยวเราไปหารถคันอื่นต่อดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราแบบเอาเป็นมอเตอร์ไซค์บ้างดีกว่าเนาะรถยนต์สักคันหนึ่งแล้วก็มอเตอร์ไซค์เยอะๆนะครับ จัดไปเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวรถคันนี้ไปขายนะครับ <laughs> อุ้ยตอนนี้เรามีรถสไลด์มาแล้ว เราหามอเตอร์ไซค์ต่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะชนแบบว่าให้ยับเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นวัยรุ่นแบบว่า10 ล้อนะครับหาชนเด็กแว้นเนี่ย ว้าว ตอนนี้ยังไม่เจอโจทย์นะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวตอนนี้คือผมขอหาก่อนนะฮะ เฮ้ยรถอะไรอ่ะโคตรเท่อ่ะดูดิ เดี๋ยว ใครที่อยากให้ขโมยรถอะไรครับคอมเมนต์มาล่างคลิปเลยนะครับ ตอนนี้คือผมหาโจทย์มอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับข้างบนน่าจะเยอะ เฮ้ยผมมีเรื่อง อ๋อจะเอาเหรอครับเอาจะเอาเหรอครับ คนแก่จะมีเรื่องกับผมไว้ทุกคน ตีหน้าไปทีดิ โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราหาโจทย์ก่อนนะครับต้องหาแบบเป็นพวกมอเตอร์ไซค์นะทุกคน เดี๋ยวขอขึ้นรถก่อนนะครับ คือต้องเอ้ยเจอแล้วเฮ้ยเยอะเลยเยอะเลย นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้ตรงที่มันขับไปนี่แหละ <laughs> เอาเลยครับผมตอนนี้10 ล้อ รถสไลด์นะผมเราจะขับตาม X Map พังหรือเปล่าเนี่ยครับผม เอ้ย <laughs> เป็นไงเป็นไงโอ้โห อันนี้เป็นวัยรุ่นสร้างตัวเหรอครับ มาทุกคน อันนี้เราได้รถละคันหนึ่ง โอเคเรียบร้อยก็คือแบบครั้งที่แล้วผมก็คือแบบไปลักที่ใช่ไหมล่ะตอนนี้คือเราแบบมีรถใหญ่ไงเฮ้ยมีสองคันมีสองคัน เดี๋ยวมีสองคันเลยนะครับเฮ้ยมีเอ็มข้างหน้าด้วย รวยแล้วกูทีนี้กูรวยแล้ว โอเคครับตอนนี้เรามีรถ2คันนะครับผมโอ้โหหนีกันละนาวเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอา X Max ขึ้นสไลด์กันนะครับแล้วก็จะมีเห็นมี M FX ข้างหน้าด้วยอ่ะ M อ่ะ เดี๋ยวขอ M ก่อนนะกันนะครับผม <laughs> เฮ้ยโอเคครับผมแค่นี้รวยแล้วอ่ะจริง มา ปึ๊บ โอเคทุกคนตอนนี้คือผมมีรถตั้ง3คันเลยนะครับดูดิโคตรเท่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการเอาขึ้นท้ายกันเลยดีกว่านะครับ เชดรูทุกคนเป็นไงครับผม <laughs> โอ้โหอันนี้คือแบบ เหมือนจะเต็มแล้วนะผมจอดได้อีกเปล่าวะเนี่ย โอเคตอนนี้ได้ประมาณ รถใหญ่1คันนะแล้วก็รถยนต์1คันแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์3คันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราหาต่อเดี๋ยว <laughs> ไปครับผมวิธีการลักรถนะครับอันนี้คือแบบเป็นเกมขโมยรถนะครับน้องๆเช็ดเคเอาเรื่องนะครับเนี่ย ไปครับหารถมอเตอร์ไซค์ต่อนะครับณจุดนี้ มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงไหนหรือเปล่าคือแถวๆนี้รถมอเตอร์ไซค์จะเยอะนะครับนี่ไงนี่ไง ชนไปครับ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหทุกคนเรียบร้อยครับตอนนี้ มาดิมาดิ โอเคครับตอนนี้เราได้มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะผมเป็นรถอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนแบบว่าพวก R15 ใส่ล้อ17ประมาณนี้นะครับ เคโอ้โหรอจัด โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาขึ้น ท้ายกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> เฮ้ยไม่โคตรเอาอ่ะเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ โอเคหนีกันดีกว่าทุกคนโอ้โหรถโคตรเยอะเลยแต่ตำรวจมานะครับผมเฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว โอ้โหตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมาครับผมโอ้โหตำรวจมา ชนแม่ง โอ้รถก็เยอะนะทุกคนตำรวจก็เยอะตำรวจก็เยอะไปครับผมเราต่อยรัวๆต่อยรัวๆต่อยรัวครับ <laughs> ต่อยตำรวจแม่งเลยห้าวเหรอครับห้าวเหรอครับคุณตำรวจโอ้โหเรียบร้อย ตอนนี้รถเราเยอะมากครับผมทุกคน เดี๋ยวต้องหนีก่อนแล้วครับผมเพราะว่า ตำรวจมา กันเป็นสน. เฮ้ย ไป โอเคครับตอนนี้รถผมได้รถเยอะแล้วนะครับผมทุกคนก็คือการ ลงทุนมีความเสี่ยงนะครับน้องๆ ก็อย่าทำตามพี่นะครับก็คือตอนนี้ โอ้โหตรงนั้นนะครับโอ้โหกระจกกระแตกหมดแล้ว เฮ้ยรู้สึกว่ายางรั่วปะนี่ โอ้โหตอนนี้ยางรถเรารู้สึกว่าจะรั่วด้วยครับ ไปเลยครับตอนนี้หนีตำรวจดีครับน้องๆ <laughs> เฮ้ยโอเคตอนนี้พี่ต้องหนีตำรวจก่อนนะครับรู้สึกว่ายางแตกไปหนึ่งข้างนะครับ ไปทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาหนีตำรวจกันดีกว่า หนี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 ไอ้เหี้ย ไปครับผมตอนนี้คือผมจะหนีขึ้นเขานะครับ มีตำรวจอยู่ตำรวจอยู่ ตำรวจมันจอดอยู่อ่ะมันไม่ไปเหรอ ฮะ โอเคทุกคนตอนนี้คือผมจะ หนีขึ้นเขาก่อนนะครับตอนนี้ เฮ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้าเรา ไป ขอเข้าช่องแคบมาละกาหน่อยละกัน โอเคครับทุกคนวันนี้คือผมแบบว่าหลบมาตั้งในซอกในซอยเฮ้ยอะไรวะรถอะไรตามมาหลังมาวะเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้คือผมจะ ลงรถ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวขอลงรถก่อนเลยกันนะครับผม เฮีย ไป ชนแม่งชนแม่งโอ้โหหนียากจัดนะทุกคน ก็คือมันมี ก็คือเขามีเฮลิคอปเตอร์นะครับผมทุกคนมันหนียากมากเลยอะ หลบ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  ไอ้เฮียมันเป็น ไม่รู้ว่าผมจะหลบพ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้คือ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยหลบพ้นแล้ว เฮ้ยหลบพ้นเฉยโอเคครับผมทุกคนก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้คือผมทำการหนีตำรวจพ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ ว้าว บ๊ายบายครับหูยตะกี้หาว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้คือผมมีรถประมาณกี่คันวะเนี่ย1 2 3ประมาณ5คันนะครับผมโอเคตอนนี้คือเราได้แบบว่าซุปเปอร์คาร์มาคันนึงเลยนะครับโคตรเอาอะเรื่องอะโอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากลับบ้านกันดีกว่านะครับตอนนี้แบบ รวยแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวขอแบบจอดรีวิวรถก่อนเท่ๆนะครับผม หนีตำรวจโคตรยากเลยนะครับผม คือเราต้องขับหนีแบบว่าให้พ้นนะครับไม่งั้นนี่โดนนะครับ จอดก่อนจอดก่อนโอเคจอดตรงนี้แหละ โอเค ขอยืมพื้นที่หน่อยนะครับตรงนี้แบบว่าน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยนะแบบว่ากำลังก่อสร้างอยู่ นี่ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้รถมานะผมมี X Max แล้วก็มี M แล้วก็มีรถอะไรไม่รู้อ่ะเหมือน R15 นะครับผม เฮ้ยดูดิแต่งด้วยอ่ะอันนี้ โคตรเฟี้ยวนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณเท่านี้นะครับผมคือแบบ ได้รถเยอะจัดๆนะครับผมวันนี้โอเคครับผมใครที่ชอบนะฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับก็คือเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวไปหามอเตอร์ไซค์มาแบบเต็มรถเลยนะครับอันนี้คือแบบ มันเอามาได้แค่นี้นะครับผมเพราะว่ามันมีรถยนต์ด้วยไงทุกคนโอเคครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ชอบฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับโอเคครับเจอใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ